สถานีบ้านโตที่สถานีบ้านโตทางชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถตรวจระมัดระวังการจราชนะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบสิของท้ารงาที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถค่ะขบวนรถเทียบสถานีบ้านโตในทางชลาที่หนขณะนี้เป็นขบวนรถเต็มขบวนที่หนึ่ีสอง <in crystal Online> รถทางสถานีสิ่งไหนตัวลบส่วน,ลนกลางทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตน์ขอความปรานาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของข,องขอบวนรถเที่โดยสารเพื่อจับข้านอาจจะได้รับอันตรายไร้แรงได็กค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐมสถานีสารายา สถานีบางบอนดุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสืบสู่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและบอกเป็นเย่างที่ว่าในการเดินทางครังต่อไปการรถไฟ